สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ คือ รอบที่แล้วผมไลฟ์สดใช่ไหมแล้วมี เอฟ ซี บอกว่าอยากจะเห็นขวานนะครับ พอดีผมก็เออถือโอกาส เช็คเช็คคือตรวจสภาพเนาะแล้วก็เช็ดน้ำยานะครับน้ำยา แล้วก็ผึ่งลมนะไม่ผึ่งแดดนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เนาะอากาศไม่มีความชื้นไม่อะไรนะครับ ร้อนอยู่ในที่อบๆอย่างเงี้ยเราก็แค่ผึ่งผึ่งลมพอนะครับผมอ่ะมาดูกันเลย คือผมจะไม่ได้ review เป็นรายเล่มนะ เพราะว่า ขี้เกียจ จะ review แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ ทำความสะอาดนะครับผม อันนี้ไม่มีขวานนึกว่ามีขวานอยู่ข้างใน กล่องเปล่า นี่คือวิธีการเก็บของผมเลยนะ ก็คือจะให้ดูวิธีการเก็บด้วยนะครับ แล้วก็ สภาพขวานด้วย อันนี้ไม่มีอะไร กล่องเปล่าอย่างเดียว เป็นคู่มือของขวาน นะครับ อืม เห็นไหมโอเคเอากล่องออก แล้วก็อันนี้ ไม่มีอะไรนะ หลักๆผมก็จะมีซองความชื้นนะครับ ผมทิ้งไว้อยู่สองซองนะทุกคนนะ นี่นะครับผม เอาไปตากแดดหน่อย จะได้ความชื้น มาดูเลยนะครับผมจะ ผมจะทำความสะอาดขวานลงน้ำยา ที่สำคัญนะทุกคนนะ ก็คือว่ามันคมมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ถุงมือกันบาดนะครับ คมขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเอาเล่มไหนก่อน เอาเล่ม นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นขวานของ Gränsfors Bruk นะครับผมรู้สึกตัวนี้จะเป็นรุ่น Hunter นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ออกแนวสำหรับแล่ เพราะว่าตรงนี้เขาดีไซน์มาหม่นๆนะครับผม เนื่องจากว่าเวลาเราแล่ไปที่หนังเนี่ย ส่วนของคมตรงนี้นะครับผมมันจะได้ ไม่ไป ทำให้หนังหรือเนื้อเสียหายนะครับ คมไหมดู เนี่ยนะครับผมคมกริบเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง ใส่ถุงมือกันบาดนะครับ อ่ะผมก็จะเช็ดเลยผมให้เพื่อนๆดู เท่าที่ดูได้นะ แล้วก็เท่าที่คุยได้นะครับ คือบางอันก็ลืมสเปครุ่น ไม่ใช่อะไรนะ โอเค ผมก็เนี่ยแค่นี้นะครับ ผมก็เช็ดน้ำยานะ ดูตรวจสภาพโอเค เราเก็บไว้ในลังไม้ ความชื้นไม่มีนะครับ แล้วก็ เล่มนี้เคย review แยกไปแล้วนะ ใครอยากรู้เนื้อหาก็ไปดูเอานะครับ เดี๋ยว ใส่น้ำมันให้ถึงๆหน่อย อืมนะครับก็ ชโลมนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรนะเป็นน้ำยาป้องกันสนิมนะครับ เสร็จหนึ่งเล่มแค่นี้แล้วผมก็ อ่ะวางผึ่งลมไว้สักครู่นะครับ เล่มที่สอง เล่มนี้จะเป็นของ เอ่อ อะไรนะเนี่ย ลืมชื่อเขาอีกแล้ว นี่ขวานนี่ขวานจากอเมริกานะครับผมก็อ้อ เอ่ออ้าวติดอยู่ที่ปาก ชื่ออะไร USA แบ็คแบ็กสมิธนะครับ เอ่อ คมไหมทดสอบไปแล้วมีคลิปทดสอบฟันให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้ เหลืองๆไม่รู้ใช้สนิมเปล่านะเริ่มจับแล้วเห็นไหมเราต้องเอามาดูบ้างนะครับ นี่เริ่มลงแล้ว แต่ยังอ่อนๆอยู่ นะครับก็คือกรีดกระดาษ ยังกิ๊บๆอยู่เลยนะก็ต้องระวังนะครับเลยต้องใส่ถุงมือ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องขัดนะเนี่ย เนี่ยนะครับผม ลงน้ำยาไปก่อน เดี๋ยวหนึ่งเล่มแล้วอาจจะต้องเล่มนี้อาจจะต้องเอามาเมนทเนนหน่อย ก็คือ ขัดสนิมหน่อยนะครับ โอเค อ่ะอึ๊บเดี๋ยวต้อง แล้วก็ต้องรีบเก็บเดี๋ยวลูกมานะครับเล่มนี้อืมอันนี้เป็นขวานผากนะครับผมก็ยังเป็นของ Gränsfors Bruk อยู่นะผมอะชอบขวานฝั่งสวีเดนแล้วนะครับผมยอมบอกเลยนะสมัยก่อนเนี่ยผมจะมีขวานตาเสือ อ่า Boy Scout Axe เนี่ยเยอะมากนะครับเก็บไว้ทุกรุ่นนะทุกวันนี้ขายหมดแล้วนะครับเพราะว่ามัน เออก็บอกตรงๆนะผมเล่นตอนที่ขวานมันแพงนะคนนำเข้ามาน้อยๆนะครับ แล้วพอปัจจุบันเนี้ยคนนำเข้ามาเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าราคามันถูกลงถูกลงมากๆทั้งๆที่มันเป็นของเก่านะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ ขวานสวีเดนพวกนี้นะ ของเป็นของใหม่ก็จริงนะแต่ว่าราคาขึ้นทุกปีเลยราคาไม่ลงนะ ก็เลยเออขาย ขวาน ลูกเสือทิ้งหมดเลยไม่หมดนะเหลือกี่เล่มเดี๋ยวดูก่อน เออ เหลือไม่กี่เล่มมั้งนะครับ โอ้นี่ก็สนิมขึ้น ไม่ได้ดูนานนะครับ เดี๋ยว ต้องทำความสะอาด อืมเดี๋ยวต้องเอาน้ำยาขัด มาขัดสนิม โอเคนะถือว่าเป็นการดูสภาพวันแรกก่อนนะเดี๋ยว พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้อาจจะต้องเอาออกมาขัด ใช้วีนอลนี่แหละขัดนะครับก่อนเพราะว่ามันยังลงไม่ลึก น่าจะยังออกอยู่ อืม เล่มนี้ก็ แกนฟอสนะครับผม อันนี้จะเป็นขวาน คล้ายๆกับหน่วยรบพิเศษของทางนู้นอ่ะเขาเป็นคนออกแบบดีไซน์นะ รบพิเศษของเขาใช้ขวานนะครับผม เนื่องจากว่าพลังทำลายล้างเนี่ยในการโค่น นะครับ มันน่าจะสูงกว่ามากว่ามีด ก็แล้วแต่เนาะถูกฝึกมาแบบไหน นี่นี่ขวานตาเสือผมยังเก็บรุ่นนี้อยู่ นะครับ ทรงนี้นะครับ National Pattern นะ ผมชอบทรงนี้ทรงเดียวเลยเก็บเอาไว้ใช้นะครับแล้วเอาไปลองใช้มาแล้ว ไม่ใช่ลองใช้ใช้จริงใช้จังมาแล้วนะครับผมก็ น้ำหนักหัวดีนะครับผมก็เลยชอบรุ่นนี้ แล้วความเป็นลิ่มตรงนี้ทำให้การฟันเข้าไปที่ไม้เนี่ยมันนำด้วยตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม มันจะต่างกับ ขวาน อันนี้เป็นขวานของเยอรมันนะครับเห็นไหม นิดนึงนะครับผมความเป็นลิ่มมันต่างกัน ด้วยทรงขวานที่ต่างกันนะเขาก็ดีไซน์ออกมาคือมีคนพูดไงบอกว่าขวานมันก็เป็นลิ่มเหมือนกันหมดแหละพูดเหมือนรู้เยอะนะครับเนี่ยเอาให้ดูเลยนะว่ามันเป็นลิ่มไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ อย่างเมื่อกี้ขวานถากอะลืมให้ดูมันจะเป็นแบบคมสิวนะครับมันไม่ได้เป็นลิ่มมันเป็นลักษณะเหมือนสิว เพื่อเอาไว้ถากไม้ นะครับให้หน้ามัน เสมอ โอ้ร้อน ก็เดี๋ยวกี่นาทีแล้ว เจ็ด ก็จะให้ดูประมาณนี้ครับสิบนาทีผมก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยเช็ดลงน้ำยาดูสภาพบางอันอาจจะต้องขัดนี่อาจจะต้องเอาวีนอลขัดนะ คือ เพื่อนผมอ่ะเขาซื้อขวานผมไปผมก็นึกว่าเป็นคนเห็นซื้อของเก่าเยอะ แล้วก็นึกว่าเป็นคนแบบรู้วิธีการเก็บ ขวานพวกนี้มันมีซองหนังหมดเลยนะแต่เราจะต้องไม่เก็บไว้ในซองหนังบอกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมซองหนังผมเอาไปตากแดดแล้วเมื่อกี้นะครับไล่ความชื้น คือถ้าเก็บไว้ในซองหนังเนี่ยจบ จากของราคาหลายพันก็จะเหลือ หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะว่าสนิมมันจะกินแล้วก็ลงไปที่เนื้อขวานเสียเลยนะมันจะเป็นผิวขรุขระเลยนะคือเสียของเลยอ่ะนะครับขายต่อไม่ได้ราคาเลยนะ คือเราก็ไปอ๋อนี่ก็ยังมีอีกเล่มนึงเลยนึกว่าไปหมดแล้ว นี่รุ่นไหนไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้มันดำอยู่แล้วดำนี่คือดำสนิมเก่าถ้าสนิมใหม่มันจะเหลืองประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขัดโอเค รอบนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาออกมาดูเช็คสภาพ นู่นยังมีใหญ่ๆอีกยังไม่ได้ออกให้ดู เดี๋ยว หาที่วางก่อนเดี๋ยวลูกมามันอันตรายต้องบอกเลยมันอันตรายมากถ้ามันร่วงมันหล่นลงขาเนี่ย จบเลยนะ อ่าเนี่ย นี่อะไรอ๋อ อันนี้จะเป็น Hultafors นะครับผม Carpenter Axe อันนี้ก็คมนี่เหลืองแล้วนี่ เห็นไหม นะครับมันเป็นไฮคาร์บอนนะมันไม่ใช่สแตนเลสนะมันมาเงาเงาก็จริงนี่ผมต้องขัด โอ้โหเยอะเลยหลายเล่มเลย ดีนะเนี่ยที่ดู น่าจะหลายเดือนเกือบปีมั้ง ถึงเอาออกมาดูเนี่ย ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ไม่บอกอยากเห็นก็น่าจะยังไม่เปิดลังนะครับ เพราะขี้เกียจ ดีนะที่เขาอยากดู นะแต่ความคม มันสะดุดที่คราบสนิมนะ จริงๆถ้ามันมาตอนแรกๆคมกริบเลยนะครับ ไปเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมทาก่อนแล้วเดี๋ยววันไหนว่างๆต้องเอาวีนอลมาขัดเยอะเลย นี่นะ Carpenter Axe นะครับ เห็นไหม อ่ะ ฮึบ วางระวังคมมันจะปะทะกันอีกเสียของอีก อันนี้จะเป็นขวานสวีเดนรุ่นเก่านะครับ อืม ผมก็จะเก็บพวกตอนนี้ผมบอกตรงนะผมเก็บแต่ขวานสวีเดนและขวาน ลูกเสือไม่เก็บแล้วนะครับ ราคาตก ตกมากเพราะมีคนนำเข้าเยอะ นี่ขวานลูกเสือรุ่นนี้ตัวใหญ่ โอเคอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเก็บเพราะว่าหายากนะครับ ขนาด ขวานลูกเสือ National Pattern ตัวนี้ผมหามานานกว่าจะได้ กี่ปอนด์ คือมันจะมาเป็นแบบมาตรฐานเลยนะทุกคนขนาดหัวขวานสมมตินะครับ เอ่อ สองปอนด์ด้ามเขาจะมาตรฐานมาเลยนะว่ากี่นิ้วนะครับ เพื่อที่ว่าแรงฟันแรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะได้ไม่เสียเวลาใช้งาน โอเคนี้ยังพอได้อยู่ ยังไม่มีสนิมเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็ต้องลงน้ำยาแหละ อันไหนอีก เอ่ออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นขวานทางฝั่งของ House Book นะครับก็สวีเดน ขวานใหญ่ขวานใหญ่ผมมีเยอะผมชอบขวานใหญ่ ขวานไทยก็มีนะ เล่มแรกในชีวิตนะครับขวานไทยนะนี่โค่นไผ่มาแล้วหนึ่งกอนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็มี แต่แต่ก่อนมีเยอะขายหมดให้หมดให้ฟรีหมด เพราะว่ามันไม่ดีพอที่จะขายที่ผมซื้อมาบอกเลยฟันแล้วมันบู้ เราให้ไปแล้วก็บอกมันบู้นะไปชุบแข็งใหม่กันเอาเองนะครับ ไม่บอกยี่ห้อด้วย นี่ Hultafors นะครับ เล่มนี้ก็ ใช้ได้คมยังดีอยู่ ทดสอบมาแล้วเห็นรอยปื้นไหม นะครับ โอ้ร้อนสิบสองนาที เดี๋ยวนะเอาให้เอาใหญ่ๆให้ดูอีกสักอันนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเช็ด เพราะว่ามันไม่มีที่ให้วางแล้วผมเช็ดแล้วผมก็ต้องวางลงไปในนี้เลยในในลังเลยนะครับ ขวานสองคมเคยให้ดูแล้ว ขวานโค่นแล้วกันอ่ะอึ๊บ โอ้โหนี่สนิม เซ็งเลยพามนะครับผม อันนี้เป็นขวานเมกันนะครับสี่ปอนด์กี่กิโลก็เอานะครับด้าม original หมดนะครับผม เคยเอาไปทดสอบโค่นต้นไม้มาแล้วจริงๆนะครับ สนุกมากต้องบอกแบบนี้นะนี่อันนี้รอยแตกใหม่นะผมฟันจนมันแตกนะครับบางจังหวะเราหมดแรงเนาะ นะครับ ลงที่ตรงเนี้ยนะครับฉลับนะครับก็ แตกเลย ดีนะว่าคอขวานไม่หักนะครับคือไม้ของเขาเนี่ยมันมีความเหนียวนะทุกคนนะมันเหมือนกับเฮ้ยจะใช้งานได้ไหมแต่ลองแล้วใช้งานได้นะครับ เออสนิมขึ้นเพียบ อืมนี่อีก ขวานลูกเสือตัวน้อยอันนี้เป็นลูกขวาน อันนี้ตั้งอันนี้จริงๆผมมีสองเล่มแต่เคยขายไปแล้วเล่มหนึ่ง เล่มนี้ตั้งใจเก็บนะครับเพราะว่าตั้งใจไว้ให้ลูก น่ารักดี นะครับ โอเคเหงื่อออกแล้วผมผมขออนุญาตพอก่อนนะจะเอากล้องหลบนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดดูสภาพนะครับ มีอยู่หนึ่งลังแล้วก็เท่านี้แหละไม่เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ไม่ลด เนี่ยนะครับผม ก็ ที่ว่าไม่เพิ่มไม่ลดเพราะว่าลังเต็มนะครับกำลังดีกำลังเหมาะสม แล้วก็คิดว่าเรามีทุกรุ่นที่เราชอบแล้วส่วนรุ่นอื่นมันก็ พอเออใช้คำว่าพอดีกว่าตอนนี้ไปเล่นมีดอยู่นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมเดี๋ยวขอทำหน้าปกหน่อย ทำความสะอาดขวานเหรออ่ะเอาที่มันแบบ ตัวแรงๆสวยๆ เอามาทำหน้าปก อุ้ย เห็นไหม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวาน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาใครอยากดูเล่มไหนก็จิ้มจิ้มมาเดี๋ยว review ให้ดูนะครับแต่วันนี้ขอแค่ทำความสะอาดแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ